สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำ ยาป้องกันยุงนะครับ หรือ สเปรย์ป้องกันยุงนะครับ เพื่อที่จะ ฉีดพ่นภายในบ้านเรานะครับ แล้วก็ตามซอกตามมุมต่างๆของบ้าน นะครับ โดยที่ ปลอดสารนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงเรานะครับ ส่วนผสมนะครับเราก็ หาได้ในครัวเรือนเรานะครับ ก็คือ น้ำเปล่านะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ ซื้อมาสิบบาทนะครับ เห็นไหมครับ ก็ได้เยอะนะครับ แล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มของเรานะครับนี่ครับ เราก็จะ ส่วนผสมนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำ ประมาณสามร้อยซีซีนะครับ ครับเราก็จะทำการผสมเลยครับ แล้วก็ ข้อควรระวังนะครับ เวลาเราผสมลงไปแล้วเราเขย่า ครับให้เบกกิ้งโซดาเขาละลาย นะครับ ถ้าไม่ละลาย เราเอาไปฉีดพ่นเลย เบกกิ้งโซดาครับเขาจะเอาไปอุดตันนะครับ แถว รูหัวฉีดเรานะครับทำให้เราฉีดไม่ออกนะครับ ก็ก่อนที่เราไปใช้เราเขย่าให้เบกกิ้งโซดาละลายก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ส่วนผสมกันเลยนะครับ แล้วก็ผสมเทลงไปเลยครับ ไม่ต้องอยุ่งยากนะครับ ครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับสองช้อนนะครับ นะครับ สามารถไล่ยุงได้นะครับ นี่ครับเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มสองช้อน แล้วก็ น้ำ สามร้อยซีซีนะครับ นะครับ จากนั้นก็เขย่านะครับ เพื่อให้เบกกิ้งโซดาเราละลายนะครับ นี่ครับหลังจากที่เบกกิ้งโซดาเราละลายนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับน้ำยาป้องกันยุงเรานะครับ ก็สามารถฉีดพ่นได้ ทุกที่นะครับภายในบ้านนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงหรืออันตรายต่อ มนุษย์เรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เวลาเราฉีดพ่นนะครับ แล้วก็ฉีดตามใต้โต๊ะทำงานนะครับ หรือจะเป็นตามซอกตามมุมของบ้าน หรือจะเป็นห้องโถงอะไรได้หมดครับ สามารถฉีดได้ทุกที่นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อ อ่า ตัวเรานะครับ เพราะว่าน้ำยา ยุงนะครับ ก็ เราทำขึ้นมาโดยไม่ได้ใช้สารอ่า นะครับ ก็สามารถฉีดได้เลยนะครับ ได้ทุกที่นะครับ ปลอดสารพิษนะครับสำหรับยากันยุงเรานะครับ นะครับ ก็สามารถฉีดได้เรื่อยๆนะครับ เพราะยุงเขาได้กินนะครับ ของน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็เบกกิ้งโซดานะครับ เขาจะหนีไปนะครับ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ